สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ FC หมอลำเพชรลำเพลิน สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วดนะครับเด้อ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ 5 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ครับพี่น้อง เมื่อเช้านี่ขอโทษขออภัยครับ มาลงมื้อลงเว็นครับ เมื่อเช้าว่าวันอังคารครับ มาเบิ่งปฏิทินแล้ว มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 5 ครับ ขณะนี้เวลาประมาณ 2 โมง 38 นาทีแล้วพี่น้องครับ ลุงตู่กลับมาฮอดจอดถึงแล้วครับ อยู่ลานวัดสุวรรณเกษรนะพี่น้อง บ้านเลื่อม ตำบลเลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีนะพี่น้องครับ มาฮอดแล้วสองคันครับพี่น้องครับ ตอนนี้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วสองคัน ก็คือรถของคอสตูมลุงตู่นะครับ คันหนึ่ง แล้วก็รถเวทีคันหนึ่งครับ นำทีมงานโดยแม่ใหญ่เจ้ยครับ สองคันครับ ส่วนที่เหลืออีกเจ็ดคันครับพี่น้อง เจ็ดคันนี่ที่เดินทางพร้อมกันเมื่อเช้าเนี่ย เจ็ดคันนี่ อีกห้าคันนี่คือกำลังมาครับ ฮู้จักบ่เนาะ หม่องแสดงอยู่หม่องใดเนาะครับ เพราะว่าเขาเพิ่นออกมาก่อนเลยครับ เพิ่นออกมาก่อนลุงตู่ หรือว่าสิจอดกินข้าวกินน้ำก่อนบ่ หรือว่าจั่งใดกะบ่ฮู้จักครับ ลุงตู่เนี่ยตามก้นมานำหลัง ส่วนพ่อใหญ่แขกอีกสองคันล่ะก็รถจอ LED กะเพิ่นว่าสิมาพบกันอยู่พี้แหละครับพี่น้องครับ กะกับ อบต. จอย เพราะว่าสิมาพบกันอยู่พี้ ตอนนี้ก็ทีมงานก็เดินทางมาฮอดก่อนแล้ว รู้สึกว่าสิมีงานอยู่นะครับพี่น้องครับ เพราะว่าเห็นเขาเปิดเครื่องเสียงอยู่ครับตอนนี้ครับ เปิดเครื่องเสียงดังตึมๆ อยู่ ลานเพลินมื้อนี้ โอ้ กว้างขวางครับ หม่องนี้ลุงตู่เคยมาแล้วสามสี่รอบแล้วครับหม่องนี้ครับ รอบนี้เป็นรอบที่ 5 แล้วครับนี่ เพราะว่าสิมากับสาวน้อยก็มาสองรอบ แล้วก็มาอีสานนครศรีก็มา แล้วก็มาลำเพชรลำเพลินก็มาครับ นะ มั่วอีกแล้ว เสื่อนะ สวัสดีครับป้าหน่อย ซื้ออะไรมากินครับวันนี้ครับ
ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
บ่
แล้วข้าวกับอะไร ปลากระป๋องไหม
ไม่เป็นไร ปลากระป๋อง มีอะไรกินล่ะเนี่ย อะไร โอ้ ข้าวมาเมื่อคืนนี่บ่ เอา โอเค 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 กินนี่แหละ เดี๋ยว
ปลากระป๋องก็มีอยู่ป๋องหนึ่งบนรถ
แล้วก็เอาลงมากิน มาฮอดกับคิวซี่ ลุงตู่ก็จะมากับป้าหน่อยกับคิวซี่ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ เนาะ ปูข้าวปูน้ำแล้วก็สิกินข้าวกินน้ำ
ปลากระป๋องป๋องหนึ่งมีอะไรก็กิน
กินอะไรกินไปครับพี่น้องครับ หม่องนี้พ่อใหญ่สุกนี่ครับ เคยมานอนหม่องศาลาหม่องนี้นะพี่น้องครับ ศาลาหม่องนี้หลังเวทีนะครับ เมื่อก่อนหวยสิออกนะครับ ลาวนอนอยู่นี่ ตอนเช้ามาฝันว่าเขามาบอกหวยให้ 15 ครับพี่น้อง ถืกอีหลีครับ เนี่ยศาลาตัวนี้ครับ บ่แม่นศาลา เขาสิเฮ็ดอีหยัง เจดีย์หม่องไว้กระดูกนะครับ เจดีย์หม่องไว้กระดูก ลาวเข้าไปนอนกับอันทีมงานลาวนะครับ ลาวบอกว่ามีคนมาบอกแม่ว่าให้ซื้อ 15 เด้อ โอ้ ออกอีหลีเด้พี่น้องครับ บอกลุงตู่ ลุงตู่ก็บ่ได้ซื้อ บุญบ่ฮอดครับ สารานนท์ ทรีนนท์ครับพี่น้อง นนทรีนนท์ครับนี่ โรงครัวเฮาก็สิอยู่แถวๆนี้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ลุงตู่มานี่เป็นรอบที่ 5 แล้วครับ วัดนี่ครับ ตามมาเบิ่งครับ โอ้ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีตัวนี้ครับนี่ ทางงานอาจารย์นักดนตรีมาฮอดจอดถึงแล้วครับนี่ ให้อาจารย์ไข่เจียวก็นอนแล้วครับพี่น้องนี่ อันนี้รถอาจารย์นิโน่ รถอาจารย์ดนครับ ตอนนี้ก็พากันนอนปูนอนเปลตามต้นมงต้นไม้ครับ ตอนนี้ครับ พักผ่อนอยู่ ทางนี้ก็ต่อไปก็สิเป็นกางเต็นท์ให้ทีมงานอยู่นะครับ เพราะว่าหลังเวทีเฮานี่ หลังเวทีเฮานี่สิยับเข้ามาให้มันสุดๆนะครับพี่น้อง นี่ วงใดมาคือกันหมดครับ หม่องนี้ก็สิเป็นหม่องที่ว่าให้ทีมงานเฮานั่ง กางต้งกางเต็นท์นั่งครับพี่น้องครับ ตามมาครับพี่น้อง โอ้ ทีมงานไปไสอีกห้าคัน ไปไสคือบ่เห็น อีกห้าคันอยู่ไสอีกห้าคัน
จักแล้ว
เจ้า
มาเรื่อยๆ ผมก็ตั้ง GPS มาเรื่อยๆ
บ่ หรือเขาจอดกินข้าวบ่ได้จอดกินข้าวนำเพิ่นบ่
โอ้โห บ่เคยมานำเขาจักเทื่อ
โอ้ น้องอายก็มาถึงไวแต่วันนี้ โอ้ มาแต่ร้องเพลง
มาแต่งานกับพี่หนูบนค่ะ
โอ้ มาพี่หนูบน
ทางน้องกีพุ่นน่ะ
ปา
มาเร็วนะ
เลิกจักทุ่ม
ตี 2
ตี 2 แล้วก็เดินทางมาเลย
ใช่
โอ้ เก่ง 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 เอ้า เมื่อเช้าก็เห็นอยู่สำนักงานอยู่
คะ
เข้าสำนักงานอยู่ใช่ไหม
เข้า
เออ เพราะว่าเห็นรถอยู่ โอเค โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังแห่ครับ แห่ เอารถแห่มาแห่อ้อมบ้านอยู่ครับพี่น้อง แห่กฐินบ่ แห่หยังครับ เดี๋ยวตึมๆๆๆอยู่ เอา ตอนนี้ก็ทีมงานก็พร้อมแล้ว ฮอดแล้ว จอดถึงแล้วครับ สองคันครับพี่น้องครับ เตรียมพร้อมที่จะตั้งเวทงเวทีต่อแล้วครับ มื้อนี้ 2 โมงกว่าแล้ว 3 โมง คัน 3 โมงฮอดนี่ปุ๊บ ตั้งเวลา มื้อนี้ห้วย รู้สึกว่าเวทีป๋าหัดคนหน่อยอยู่ได้มื้อนี้ เก้าคนมื้อนี้ <laughs> เอา ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เวลามันหลายอยู่ดอก ขนาดเมื่อวาน งวดก่อนน่ะ ที่ว่าไปประทายก็ยังแล้วตั้งแต่ 5 โมงครับ งวดนี้ก็สิบ่แล้วสิบ่ บ่ายโมงครับ บ่ายโมง บ่ายโมงแล้ว แล้วก็ทุกระบบทุกอย่างคือสิพร้อมอยู่แล้วครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวคือแดดฮ้อนคักครับมื้อนี้ครับ โอ้ แดดฮ้อนแฮงฮ้อนหลายครับ เป็นห่วงแต่ทีมงานเนี่ยตั้งสายอะไรก็สิฮ้อนนะบัดครับ ปกติแล้วคันออกมาตั้งแต่อันตอนแลงๆ สมฮอดนี่มานอนอยู่นี่ปุ๊บนี่ ตอนเช้าเนี่ยพากันตั้งแล้วเกือบแล้วนะครับ เป็น 2 โมงเกือบแล้วแล้วนะครับ ถ้ามานอนอยู่พี้นะครับ เพิ่นก็คิดว่า ว่าจังไดมันก็แล้วอยู่ดอก ถ้ามาหม่องนี้ก็สิยากหม่องอยู่หม่องนอนครับ กลางค่ำกลางคืนมันว่า ก็เลยพากันออกมา ว่าทีแรกว่าจะออกมาตี 3 แล้วครับ บัดนี้เอาไปเอามา 6 โมง 5 โมง ตี 5 <laughs> ตี 5 ครับ เมื่อเช้าได้ยินสัญญาณจากพ่อใหญ่หัดโทรไปบอกว่า มาเด้อ มาเด้อ เติมน้ำมันเด้อ เบิ่งนาฬิกา โอ้ ตี 5 แล้วครับพี่น้อง จวดจ้าด ใช้เวลาเดินทาง หลังจากที่เติมน้ำมันแล้ว อยู่ปั๊มก็ตี 5:30 เดินทางมา 6 โมง 7 8 ประมาณ 2 3 เกือบ 3 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ เดินทางนี่ แต่บ่ฮู้ว่าจักกิโลจากอุดรมาหม่องสำนักงานมหาอุดรจักกิโล บ่ได้เปิด GPS เบิ่งนะครับพี่น้องครับ โอ้ โบสถ์งามคักครับนี่ โบสถ์สีเหลืองครับ ลุงตู่ก็ไป อิหยังก็ที่เขาเฮ็ดอยู่ใน บอกว่าอยู่ในยูทูบ จะเอาเงินบาทหนึ่งไว้หน้าโบสถ์ทุกโบสถ์ครับ ไปวัดใดปุ๊บเห็นโบสถ์คือจะเอาเงินบาทหนึ่งไปวางไว้ ใช้หนี้อิหยังเพิ่นว่านะครับ อธิษฐานเอา ผมชื่อนายหยังก็ว่าไป แล้วก็เอาเงินบาทหนึ่งไปวาง แล้วก็อธิษฐานใช้หนี้ใช้สินไปครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายอยู่นี่ก็หาก็เห็นอยู่คันหนึ่งครับ เขามาจอดประจำการแล้วครับเนี่ย มื้อแลงจักบัตรจักบาทยังบ่ทันฮู้อยู่ครับพี่น้องครับ บัตรหน้างานครับ บัตรกลุ่มปิดคือสิ 99 บาท คือเก่าเนาะ เพราะว่ามื้อหนึ่งครับพี่น้องครับ อ้าว จังได๋ก็มื้อนี้ก็ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อ มาฮอดจอดถึงแล้วบัดนี้ครับ ขออาศัยบุญบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดตอนนี้นะครับ ขอดลบันดาลให้คนมาหลายๆ เด้อ มื้อแลงนี่ทีมงานคาราวานหมอลำเพชรลำเพลินก็มาฮอดจอดถึงแล้วครับนี่ จังใดก็ขอให้แสดง ขอให้แสดงด้วยความราบรื่น อย่ามีอุปสรรคใดๆ เด้อ มื้อแลงนี่ ฝนฟ้าอากาศก็อย่าให้มาตกครับ สิ่งบ่ดีต่างๆ นะครับ ขอให้ออกไปไกลๆ เด้อ มื้อแลงนะครับ ขอให้แต่มีสิ่งดีๆ เข้ามา ให้คนมาหลายๆ ดลจิตดลใจคนเข้ามาครับ เอา ขอบุญบารมีเจ้าที่เจ้าทางเด้อ ฝากพี่ฝากน้องทั้งบ้านเลื่อมเนาะ ตำบลบ้านเลื่อม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรนำครับพี่น้องครับ มื้อนี้คันว่างก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาก็ยังถ่ากำลังแรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องทางอุดรครับ คือเก่าครับ จังใดก็มาหลายๆ ครับ เอาอย่าให้น้อยหน้าทางประเทศเด้อ ทางประเทศก็โอ้หลายอยู่นะครับ ทางอุดรเฮาได้เอาจัก 5,000 เลยครับนี่ <laughs> มื้อแลงสนั่นหวั่นไหวเลย 5,000 เลยครับนี่ เอาให้คุณนายพรยืนหน้าเวทีไห้ด้วยครับพี่น้อง คัน 5,000 นี่ย่านไห้คักๆ อยู่ครับพี่น้องครับ ซึ้งหลายครับพี่น้อง ไปงานใดบ่เคยวิกแตนเขาจะเพื่อว่าสังกะสีอ้อมใหญ่บ่ <laughs> หรือว่ามื้อแลงสิบอกสังกะสีอย่าอ้อมใหญ่เลยเด้อ บ่เอาให้มันได้ขยายสังกะสีบ่ แล้วก็บ่ละนะครับเนาะ อุตส่าห์จ้างตั้ง 6,000 7,000 แล้วก็เอาให้มันเต็มที่แล้วสังกะสี คนน้อยคนหลายกัน สักมื้อหนึ่งมันสิเป็นมื้อของเฮาอยู่นะครับพี่น้องครับ อดเอา อดเอาเนาะ คนน้อยคนหลายก็ถ่ายไปโลดครับ บัดยามคนหลายจะถ่ายแต่คนหลาย แต่เขาสิว่าให้ ยามคนน้อยก็ถ่ายไปโลดคนน้อย ยามคนหลายเฮาสิได้ฮู้จักว่าหม่องนี้คนมักหมอลำบ่ หม่องนี้คนบ่มักหมอลำบ่ ไปแล้วเป็นตาขาดทุนบ่ เพราะว่าเฮา ต่อไปเนี่ย เพื่อมีโอกาสได้อันนั้นอีกปุ๊บเนี่ย เฮาก็สิรู้จักหม่องใดเป็นตาไป หม่องใดบ่เป็นตาไปครับพี่น้องครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คนน้อยคนหลายก็บ่เป็นหยังครับ อีกอย่างหนึ่งเฮามาโปรโมทครับ โปรโมทวงครับ โปรโมทผลงานครับ สร้างคนสร้างงาน ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งว่า โอ้ เครื่องทรงเครื่องเสียง เวทงเวทีเฮาเป็นจั่งใด กองมงกองวอย พระเอกนางเอกเฮาพร้อมจวดบ่ เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็รถเข้ามาพร้อมสิตั้งเวที จะถ่ายทอดพี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีและมั่งมีตลอดไป สู่ผู้สู่คนครับพี่น้องครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วมื้อแรกก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปอีกคือเก่าพี่น้องครับ ขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง จวดๆ สวัสดีครับ